บริษัทเคเบิลทีวีจันทบุรีครับได้ร่วมกับองค์กรยักษ์ใหญ่ผู้ให้การสนับสนุน 23 องค์กรนะครับจัดการแถลงข่าวชิงโชคฟุตบอลทายผลฟุตบอลยูโร 2012 เพื่อคืนกำไรให้กับลูกค้านะครับมูลค่ารวมกว่า 200,000 บาทเพื่อต้อนรับมหกรรมฟุตบอลยูโร 2012 ที่จะระเบิดศึกขึ้นนะครับในวันศุกร์ที่ 8 มิถุนายนนี้ บ่ายวันนี้ที่ห้องจุลมณี 3 โรงแรมเคพีแกรนด์จันทบุรี นางวันลาสืบสอนผู้อำนวยการบริหารบริษัทเคเบิลทีวีจันทบุรีพร้อมด้วยองค์กรภาคธุรกิจยักษ์ผู้ให้การสนับสนุน 23 องค์กรในจังหวัดจันทบุรี ได้ร่วมกันแถลงข่าวและร่วมลงนามความร่วมมือต่อสื่อมวลชนถึงการจัดทายผลฟุตบอลยูโร 2012 ที่จะระเบิดศึกนัดแรกในวันศุกร์ที่ 8 มิถุนายนนี้ระหว่างชาติเจ้าภาพโปแลนด์พบกับกรีซ ในเวลา 22:30 น.ไปจนถึงวันที่ 2 กรกฎาคม 2555 โดยมียูเครนและโปแลนด์ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ทางบริษัทเคเบิลทีวีจันทบุรีจำกัดหรือ CTV จึงจัดรายการพิเศษให้สมาชิก CTV และ NTV ได้ร่วมทายผลว่าทีมใดจะเป็นแชมป์ยูโร 2012 พร้อมร่วมลุ้นรางวัลกว่า 136 รางวัลมูลค่ากว่า 170,000 บาท โดยมีรางวัลใหญ่เป็นรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i จำนวน 1 คัน มูลค่ากว่า 46,000 บาท ตู้เย็นขนาด 5 คิว 5 รางวัล มูลค่ากว่า 27,500 บาท โทรทัศน์สี 21 นิ้วจำนวน 10 เครื่อง มูลค่า 55,000 บาท พัดลมตั้งโต๊ะ 16 นิ้ว 20 รางวัล มูลค่า 20,000 บาท และเสื้อฟุตบอลยูโรจำนวน 100 ตัว มูลค่า 25,000 บาท เพียงสมาชิกนำใบเสร็จรับเงินค่าบริการเคเบิลทีวีตั้งแต่งวดเดือนมิถุนายน 2555 เป็นต้นไป ถ่ายเอกสารขนาด B5 หรือครึ่งหนึ่งของกระดาษ A4 จำนวนกี่ใบก็ได้ ไม่จำกัดจำนวน เขียนคำทายด้านหลังว่าทีมใดจะเป็นแชมป์ฟุตบอลยูโร และนำมาส่งณกล่องรับชิ้นส่วนด้านหน้า CTV หรือกล่องรับชิ้นส่วนตามสถานที่ต่างๆ หมดเขตรับชิ้นส่วนในวันที่ 1 กรกฎาคม 2555 เวลา 17 นาฬิกา โดยมีกำหนดจับรางวัลผู้โชคดีในวันพฤหัสบดีที่ 12 กรกฎาคม เวลา 14 นาฬิกา ณ โรงแรมเคพีแกรนด์จันทบุรี พร้อมประกาศผลรางวัลผู้โชคดี ทางสถานีข่าวท้องถิ่น CTV NTV และทางสถานีวิทยุ IC Music Station 97.25 MHz และทางหนังสือพิมพ์ CTV News ฉบับวันที่ 16 กรกฎาคมนี้ครับ
กิจกรรมครั้งนี้นะครับทาง The Best One ก็มีความตั้งใจที่จะคืนกำไรให้กับทางลูกค้าของเรานะครับผมก็อยากให้ลูกค้าของเราได้รับชมนะครับกีฬานะครับผมแล้วก็ได้ติดตาม กีฬาระดับโลกนะครับอยากให้ลูกค้าของ The Best One เนี่ยมีความสุขในการชื่นชม ในครั้งนี้นะครับผมเราเลยตั้งใจเป็นสปอนเซอร์หลักหนึ่งรายนะครับผมถ้าเกิดลูกค้าคนไหนนะครับที่ต้องการนอกจากชมทาง CTV แล้วเนี่ยถ้าอยากได้อรรถรสในการรับชมนะครับก็ทางร้านเราก็จะมี LCD TV นะครับผมที่มีคุณภาพสูงหลากหลายยี่ห้อนะครับให้ลูกค้าได้เข้าไปเลือกให้เข้ากับเทศกาลนี้นะครับยังไงก็เชิญนะครับดูสินค้าเราที่ร้านของเราครับผม
เราเล็งเห็นว่า กีฬาเป็นสิ่งสำคัญ หรือจะมีสุภาษิตที่บอกว่ากีฬากีฬาเป็นยาวิเศษนะคะก็เพื่อให้ประชาชนคนทั่วไป แล้วก็ที่สำคัญคือเยาวชนเนาะ เยาวชนให้หันมาให้ความสนใจกับกีฬา มาเล่นกีฬากันมากๆ เพื่อให้มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ห่างไกลจากยาเสพติดค่ะ แล้วก็อีกวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือว่าเราก็ถือโอกาสอันดีอันนี้คืนกำไรให้กับสมาชิกของเราค่ะ รางวัลของเราก็มีทั้งหมด 136 รางวัล มูลค่าก็กว่า 200,000 บาท รางวัลที่ 1 ก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ Honda Scoopy i ซึ่งเป็น รุ่นยอดฮิตค่ะ อันนี้เป็นรางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 ก็เป็นตู้เย็น 5 รางวัล แล้วก็มีทีวีอีก 10 รางวัล แล้วก็รางวัลอื่นๆอีกรวมแล้ว 136 รางวัลค่ะ ก็ขอเชิญชวนประชาชน เยาวชนทั่วไปนะคะ หันมาเล่นกีฬา แต่ฝากนิดนึงว่าเล่นกีฬาแต่อย่าเล่นการพนัน เพราะการพนันมันเป็นสิ่งที่เราคงไม่อยากให้ไปเข้าใกล้ค่ะ ก็เล่นกีฬาเชียร์กีฬาอย่างมีสตินะคะ แล้วก็ สมาชิกของ CTV ก็สามารถมาร่วมทายผลกับเราได้ เพื่อมาร่วมรุ้นรางวัล กับเราอย่างที่แจ้งไป ก็สำหรับผู้ที่ยังลังเลนะคะว่าจะติดตั้ง CTV ดีไหมก็อย่าลังเลเลยค่ะ วินาทีนี้ก็ตัดสินใจได้เลยนะคะ ติดตั้ง CTV ของเรารับรองนะคะ ฝนตกฟ้าร้องของเรายังชัด รับสัญญาณภาพได้ตลอดเวลาค่ะ ไม่ต้องเสียอารมณ์กับการดูภาพติดๆหายๆค่ะ เรามีเจ้าหน้าที่คอยบริการเฝ้าเวรในช่วงมหกรรมฟุตบอลยูโรเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมง จัดเวรผลัดเปลี่ยนบริการลูกค้าอย่างเต็มที่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ บริษัทต้องขอกราบขอบพระคุณพันธมิตร 20 องค์กรที่มาร่วมจับมือเพื่อผลักดันโครงการทายผลฟุตบอลยูโรครั้งนี้ของเราจนประสบความสำเร็จนะคะ ก็เนื่องจากว่า ถ้าเรามีพันธมิตรเนี่ยเราก็จะมีพลังที่เข้มแข็ง ถ้า CTV จัดหน่วยเดียวองค์กรเดียวก็อาจจะทำได้แต่อาจจะไม่เข้มแข็งมาก ก็ขอกราบขอบพระคุณพันธมิตรองค์กรที่มาร่วมกับ CTV จัดโครงการนี้กราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ